สวัสดีครับผมพบกับ SONGTEEN ช่วงแอดมินรีวิว วันนี้มากับรองเท้า signature สุดเท่ สุดแจ่มสุดแฟชั่นนะครับผมสำหรับคู่นี้เป็นคู่ไหนไปดูกันเลย นี่เลยครับผม Puma เอ็ม บี ศูนย์ สี่ เป็นรองเท้าบาสที่โคตรจะแฟชั่น โอ้โห แค่ลายและสีก็บ่งบอกแล้วครับผมว่าโคตรจี๊ดสำหรับเจ้า Lamelo เอ็ม บี ศูนย์ สี่ ตัวนี้ครับผม มาดูกันว่าเจ้าตัวนี้มีข้อดีอะไรกันบ้าง ไป upper กันก่อนเลยสำหรับ upper เอ็ม บี ศูนย์ สี่ บอกเลยคำเดียวว่าค่อนข้างจะมีน้ำหนัก แต่ถามว่าหนักมากๆไหมก็ไม่ได้หนักมากครับผม แต่ไม่ใช่เบาเหมือนพวกรองเท้าการ์ดหลายๆคนที่ผมเคยรีวิวมา คือจับดูรู้สึกเลยครับผมว่ามันหนัก แต่เวลาใส่เล่นนะครับผมความหนักก็ไม่ได้แบบทำให้เรารู้สึกว่ามันหนักเท้าขนาดนั้นครับผม เพราะอะไรมันถึงหนักจริงๆแล้วเนี่ยเขาเรียกว่ามันคือนวัตกรรม ห้า ดี คืออะไรคือไอ้ลายลายนูนๆนี่แหละครับผมมันนูนขึ้นมาจาก สาม ดี คือ สาม ดี มันก็คือแบบเหมือนเป็นลายชั้นหนึ่งอันนี้มันเป็นลายเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ สาม ชั้นครับผม ซึ่งแรกที่อยู่ข้างในคือเป็นผ้านะครับ ถ้ามันเป็นผ้าปกติธรรมดาผมว่ามันจะเบามากๆเลยนะ แต่สำหรับ Lamelo Ball เพิ่มโอ้โหเนี่ยมันคือยางนะครับ มันคือเหมือนพลาสติกรีดร้อนทับลงไปเนี่ยมีกี่ชั้นคือชั้นแรกมีเจ้าสีน้ำเงินเนี่ยคือชั้นแรก สีม่วงเข้มนี่ชั้นที่สอง และก็เจ้าสีม่วงอ่อนเนี่ยชั้นที่สามทับลงไปนะครับเขาถึงเรียกว่าเป็นเป็น ห้า ดี คือมันมีลวดลายที่มีสูงต่ำมีนูนนะครับผมเนี่ยลายถามว่าสวยไหมคือสวยเลยแหละครับผมคือดูแรกๆผมนึกว่าแบบพวกเหมือนสปอนนะครับผมโอ้โหที่มันกำลังกินรองเท้าอ่า detail มันมีอะไรใน upper มันนะครับผมก็จะมีนะ not from here เป็นคำของเขานะฮะแล้วก็เจ้าลายสักเลขหนึ่งที่มีปีกเนี่ยของ Lamelo Ball แล้วก็มีคำว่า rare เนี่ยที่ขาดไม่ได้แล้วก็ one of one นี่มีหนึ่ง of แล้วก็ one เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมทั้งข้างในเขียนว่า love โอ้โห texture ของเจ้ารองเท้าตัวนี้นี่แหละครับผมที่ทำให้มันมีน้ำหนักสำหรับผมนะ ลิ้นรองเท้าครับผมเนี่ยก็ลิ้นรองเท้าก็ทับกัน สองสาม ชั้นเลยนะสำหรับมันเป็นแบบยางๆพลาสติกพลาสติกอะผมว่าแต่มันมีความนุ่มครับผมมันทำให้รู้สึกว่า มันทนนะครับผมมันแข็งแรงทนทานเอามากๆและมาเพิ่มไอ้ตรงนี้อีกเนี่ย ตรงครอบ ด้านข้างเท้าครับอีกทั้งสองข้างนะครับผมไม่ใช่แค่ข้างเดียวนี่ข้างในก็ครอบอีก นี่นะครับมีน้ำหนักแต่แลกมาด้วยว่ามันแข็งแรงทนทานเอามากๆสำหรับ upper ตัวนี้นะครับ cushion กันต่อเลย สำหรับ cushion เอ็ม บี ศูนย์ สี่ ผมรู้สึกว่ามันจะคล้ายๆ เอ็ม บี ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ไม่รวมตัวสี่นะครับผมผมว่าตัวหนึ่งเนี่ย ถือว่าใส่ดีเอามากๆเลยครับผมตัวสองตัวสามนี่คือแบบธรรมดานะไม่ได้ว้าวแต่แบบตัวหนึ่งยังไงก็รู้สึกว่า ประทับใจมากกว่าสอง สามผมและพอมาลองตัวสี่เนี่ย มันจะคล้ายๆตัวหนึ่ง แต่มันจะรู้สึกว่านุ่มกว่าตัวหนึ่งนุ่มกว่าตัวหนึ่งใส่แล้วมันรู้สึกสนุกขึ้นรู้สึกแบบนุ่มขึ้นสบายเท้าขึ้นกับตัวหนึ่งครับผมแต่ด้วยดีไซน์มันเนี่ยมันอาจจะมีน้ำหนักกับตัวหนึ่งนะอาจจะไม่ถูกใจสำหรับพวกกาดสายข้อต่ำทั้งหลายแต่ผมบอกเลยว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมัน support ดีมากๆส่วน cushion ของมันเนี่ยมันคือโฟมไนโตรเจนนะครับผมหน้าและหลังถ้าคนมีน้ำหนักเยอะๆเนี่ยผมมองว่าใส่เนี่ยมันอาจจะยวบได้นะครับผมอันนี้มันเป็นสำหรับแบบพวก power forward สำหรับพวก shooting guard มากกว่านะครับ center ต้องเป็นเซนเตอร์ที่ไม่ใช่น้ำหนักหลักร้อยครับผมเซนเตอร์น้ำหนักเก้าสิบถึงร้อยอ่ะผมว่าร้อยต้นๆยังพอไหวนะฮะมันรับแรงกระแทกได้ดีมันกระโดดสนุกครับผมบอกเลยว่า cushion เนี่ยใส่สบายเท้าเอามากๆใครชอบตัวหนึ่งตัวสี่นี่คือแบบ สุดยอดกว่าตัวหนึ่งเขาพัฒนามาแล้วครับผม traction กันต่อเลยนี่คือผมต้องยอมรับพูม่าก่อนเลยนะครับผมเรื่อง traction ถ้าเรื่องความหนึบเนี่ยผมให้เลยครับผม แปดถึงเก้า เต็ม สิบ และก็คะแนนเนี่ยอีกอันนึงที่ผมอยากให้เขาเลยคือการใส่ลูกเล่น พวกต่างๆเนี่ยเข้าไปที่ลายรองเท้ากับ signature ตัวต่างๆของเขานะผมมองว่าแบบเขามีครีเอทีฟเอามากๆเลยครับผมเนี่ยเขาใส่พวกลาย ยู เอฟ โอ not from here ลายที่มันเป็นลายไฟเนี่ยครับผมมันเจ๋งนะสำหรับผมที่ชอบแบบอะไรที่มันดูเป็นแฟชั่นแฟชั่นแล้วแบบมาเจออะไรอย่างเงี้ยมันมันถูกจริตเอามากๆเลยใครที่สายแฟชั่นนะผมบอกเลยว่า มันถือว่าเป็นรองเท้าสุดยอดคู่หนึ่งแห่งสายแฟชั่นเลยก็ว่าได้ครับผมการยึดเกาะนี่คือแบบถ้า indoor นะสะอาดสะอาดนะบอกเลยว่าสุดยอดครับผมโอ้หยุดเอียดแล้วก็เนี่ยผม มันมีที่เอาไว้สำหรับพวก crossover เนี่ยลายมันขึ้นมาจนถึงข้างบน ทั้งสองข้างนะแล้วมันครอบด้วยแบบ ตัวที่ผมบอกคือมันเป็นพลาสติกเนี่ยมันเป็นพลาสติกแข็งๆนะ ครอบขึ้นมาให้ ตัวเจ้าโฟมไนโตรเจนเนี่ย มันไม่ยวบไว ใส่สนุกเท่ยิ่งพวกสีอื่นๆนะผมชอบอีกสีหนึ่งคือเจ้า สีแดงเขียวมะนาวเนี่ยโอ้โหเด่นมาแต่ไกลเลยครับผมใส่รองเท้าคู่นี้ลงสนามจ่ายบอลคือหาเพื่อนไม่เจอมองรองเท้าก่อนครับผม สุดยอด สำหรับเจ้า เอ็ม บี ศูนย์ สี่ ตัวนี้นะครับผมสายแฟชั่นไม่ควรพลาด จัดไป